นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อเห็นเราตถาคต โยมังปัสสติโสมังโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นเราตถาคต ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม โยปฏิจจสมุ ขออภัย โยธัมมังปัสสติโสปฏิจจสมุ ปาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปบาทังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ที่ได้เล่าเข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ วันนี้ก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วจบไปที่หมวดสิบหก ก็จะมาต่อที่หมวดสิบเจ็ด หมวดสิบเจ็ด ลักษณะการพูดของอสัตตบุรุษนะคุณโยมอันนี้คืออัตตะ คือไม่ใช่สัตตบุรุษไม่ใช่คนดี บาลีสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบเอ็ดหน้าที่ร้อย ข้อที่เจ็ดสิบสาม ฉบับหลวงภาษาไทยก็เล่มที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่เจ็ดสิบสามนะคุณโยม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัตตบุรุษ โอ้ขออภัย บุคคลที่ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัตตบุรุษ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าสี่ประการคือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อัสตะ อสัตตบุรุษ ในกรณีนี้ แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำมาเปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถาม ถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหามา นำนำเอาปัญหาไป ทำให้ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงลดหย่อน แล้วกล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างเต็มที่ โดยพิสดาร ภิกษุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัตตบุรุษ ข้อสองภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษ อื่นยังมีอีกคือแม้ถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อน ไขว้เขว แล้วกล่าวความดีของ ผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกษุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าบุคคลนี้เป็นอสัตตบุรุษข้อสาม ภิกษุทั้งหลายอสัตตบุรุษอื่นยังมีอีกคือ แม้ถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ปกปิดไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนไขว้เขว แล้วกล่าวความไม่ดี ของตนอย่างไม่พิสดารเต็มที่ภิกษุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอสัตตบุรุษ สี่ ภิกษุทั้งหลายอสัตตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีกคือ แม้ไม่ถูกใครถามถึงความดีของตน <coughs> ก็นำมา โอ้อวดเปิดเผย จะต้องกล่าวทำไมถึงคนไม่ถูกไม่เมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามความ ถึงความดีของตนก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนหลีกเลี่ยง กล่าวความดีของตนอย่างเต็มที่โดยพิสดาร ภิกษุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นอสัตตบุรุษ ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นอสัตตบุรุษ หมวดที่สิบแปด อย่าหูเบานะคุณโยม อย่าหูเบา บาลีสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อที่ห้าร้อย ห้า ฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบ ฉบับหลวงภาษาไทยนะคุณโยมเล่มที่ยี่สิบข้อที่ห้าร้อยห้า อย่าหูเบาหมวดที่สิบแปด หนึ่ง อย่าถือเอาว่าจริง เพราะเหตุสักว่าฟังตามตามกันมา สอง อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่ากระทำตามตามกันมา สาม อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุว่า เล่าลือกัน อยู่ สี่ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่า มีที่อ้างในปิฎก ห้า อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทาง ทางตรรกะ คาดคะเน หก อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทาง นัยสันติฐาน เจ็ด อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการตึกตามอาการ แปด อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ ห้า เก้า อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่า ฟังผู้ ฟังดูน่าเชื่อ สิบ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน หมวดที่สิบเก้า เข้าใจธรรมเพียงบทเดียวก็เพียงพอ บาลีสยามรัฐ เล่มที่สิบแปด หน้าที่สามร้อยแปดสิบเก้า ข้อที่หกร้อยห้า ฉบับหลวงภาษาไทยก็เล่มที่สิบแปดข้อที่ หกร้อยห้า สั้นๆนะคุณโยม ถ้าจะอ่านพระสูตรเต็มก็คือเข้าไปในพระไตรปิฎก อันนี้ก็จะได้พระสูตรเต็ม อันนี้ยกขึ้นมา ให้เรารู้ให้เขาศึกษา ข่าวเมนี้เพราะเหตุ เพราะเหตุว่าถึงแม้เราจะเข้าใจธรรม ที่เราแสดงสักบทเดียว นั้นก็ยังจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ตลอดกาลและนาน พระองค์บอกว่าถ้าเราเข้าใจในธรรมของพระองค์นะ บทเดียวคุณโยมบทเดียวเท่านั้น เช่น อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เนี่ยบทเนี้ย เพียงพอเลยคุณโยม เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นของธรรมชาติเนี่ยธรรมของพระพุทธเจ้า หมวดที่ยี่สิบ ให้เป็น ผู้หนักแน่น พระองค์บอกให้เป็นผู้หนักแน่น บาลีสยามรัฐ เล่มที่ยี่สิบสาม หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบ พระไตรปิฎกก็เล่มที่ยี่สิบสามพระไตรปิฎกภาษาไทยนะคุณโยม เล่มที่สิบสาม ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดิน เถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และน่า ไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่รุ่มรุมจิต ตั้งอยู่ราหุล เปรียบเหมือน เมื่อคนเขาทิ้งของไม่สะอาดบ้าง ไม่ ของไม่สะอาดบ้าง ของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูถบ้างทิ้งมูดบ้าง ทิ้งน้ำลายบ้าง หนองบ้าง โลหิตบ้าง ลงบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่รู้สึกอึดอา อึดอัด ละอารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใดราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดิน อยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ่มลุมจิต ตั้งอยู่ เมื่อนั้นเหมือนกันราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำเถิด เมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่ลุ่มลุมจิตตั้งอยู่ราหุล เปรียบเหมือนเมื่อคนเขาล้างของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ล้างคูถบ้างล้างมูดบ้าง ล้างน้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้าง ลงในน้ำน้ำก็ไม่รู้สึกอึดอัด ละอารังเกียจด้วยสิ่งของเหล่านั้นก็ฉันใดราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำเถิด เมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มลุ่มลุมจิตตั้งอยู่ ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกันราหุล เธอจงอบรมจิตเสมอด้วยไฟ เถิด เมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยไฟอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่ลุ่มลุมจิตตั้งอยู่ราหุลเปรียบเหมือน เมื่อคนทิ้งของ สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูถบ้างทิ้งมูดบ้าง น้ำลายบ้างหนองบ้างโลหิตบ้างลงไป ให้ให้มันไหม้ ไฟก็ไม่รู้สึกอึดอาอึดอัดละอารังเกียจ เมื่อสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุลเธอจงอบรมจิตเสมอด้วยไฟเถิด เมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้ว จักไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ฉะนั้นเหมือนกันราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลม เถิดเมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยลมอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ราหุล เปรียบเหมือน ลมพัดผ่านไป ในของที่สะอาดไม่สะอาด พูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้าง หนองบ้างโลหิตบ้างลมก็ไม่รู้สึกอึดอัดอึดอัดละอารังเกียจด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใดราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลมเถิด เมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยลม อยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่รุ่มรุม จิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกันราหุล เธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิตเสมอด้วยอากาศด้วยอากาศอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มกลุ่ม จิตตั้งอยู่ราหุลเปรียบเหมือนอากาศเป็นสิ่ง มิได้ตั้งอยู่เฉพาะในเวลาใดๆ นี้ฉันใดราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิดเมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กุ้มลุม จิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน หมวดที่ยี่สิบเอ็ด ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแม้ในพระอรหันต์ ลาภสักการะนะ พระไตรปิฎก บาลีสยามรัฐเล่มที่สิบหก หน้าที่สองร้อยแปดสิบ ข้อที่ห้าร้อยแปดสิบ บา พระไตรปิฎกนะฉบับหลวงภาษาไทย เล่มที่สิบหก หน้าที่ห้าร้อยข้อที่ห้าร้อยแปดสิบ ลาภสักการะเป็นเสียงเยินยอและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแม้ในแม้แต่ในพระอรหันต์นะ ภิกษุทั้งหลายลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมอันเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าภิกษุทั้งหลาย เรากล่าว ลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตรายแก่ ภิกษุผู้เป็นอรหันต์ ที่สิ้นอาสวะแล้วดังนี้ ครั้นแล้วพระพุทธเจ้า ตรัสดังนี้ กับพระอานนท์ ท่านพระอานนท์ได้ทูลถามขึ้นว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแก่ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้ว ชนิดไรเล่าพระเจ้าข้าดังนี้ <coughs> อานนท์ เราหาได้กล่าวลาภสักการะและเสียงเสียงเยินยอว่าเป็นอันตรายต่อเจโตวิมุตติ อันไม่กลับมากำเริบแล้ว อานนท์แต่เรากล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตรายต่อการ อยู่เป็นสุข ในทิฏฐธรรมนี้ ซึ่งภิกษุผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในธรรมเครื่องสงบ ได้รู้ถึงแล้ว อานนท์ ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ด หยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมอันเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้เถิดว่า เราทั้งหลายจะไม่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น ต้องไม่มา ห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราดังนี้ อานนท์ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล วันนี้ก็ขอจบไปที่หมวดที่ยี่สิบเอ็ด ครั้งหน้าจะมาต่อที่หมวดที่ยี่สิบสอง วันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกา และหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟัง สัพชายะหรือสาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆ ตามอินทรีย์ของแต่ละท่าน และสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ